สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สูงสุดที่บริเวณ หกหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ ของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เก้า ถึง สามสิบเอ็ดจุดแปดห้าหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลง ท่ามกลางตลาดจับตาผลการประชุมเฟดและถ้อยแถลงหลังการประชุมของนายเจอโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในช่วงถัดไป ท่ามกลางแรงกดดันเงินเฟ้อ ล่าสุดข้อมูลแรงงานสหรัฐสะท้อนความแข็งแกร่งทั้งยอดตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ที่ออกมาดีต่อเนื่อง การฟื้นตัวของการจ้างงานของ เอ ดี พี ขณะที่ธนาคารกลางหลายประเทศยังคงเดินหน้าซื้อทองคำต่อเนื่อง ด้านนายเควินฮัสเซนที่ถูกมองว่าอาจขึ้นเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดคนใหม่ระบุว่ามีพื้นที่สำหรับการลดดอกเบี้ยเพิ่ม แต่เงินเฟ้อที่เริ่มขยับสูงขึ้น อาจจำกัดการผ่อนคลายในอนาคต ภาพรวมความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ผ่อนคลายลงทั้งมีการอนุมัติขายชิป เอ็นวีเดีย ให้จีน และจีนเตรียมซื้อถั่วเหลืองเพิ่มเติม ขณะที่ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนมีสัญญาณที่ดีขึ้น สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบ นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ สิบ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขาย หกหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม บาท สิบสอง สตางค์ ขาย หกหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบ ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ